สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามช่อง อาร์ ฟอร์ด ปทุมอยู่นะคะ หรืออ่าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ไอ อาร์ ด้วยนะคะ วันนี้อาร์ก็อยู่ที่อู่สีของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูชุดแต่งในรุ่น New Ford Ranger ตัว XLT นะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ แต่งชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ให้กับลูกค้าไปนะคะ ชุดแต่งทั้งหมดรอบคันนะคะ อาแต่งให้กับลูกค้าฟรีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่ารายละเอียดชุดแต่งที่อาแต่งให้ฟรีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูชุดแต่งทางด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้อาก็แปลงหน้าให้เป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ตัวกระจังหน้า ford Ford เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ให้ทั้งหมด สาม ดวงนะคะ ตัวชุดแผงหน้าตัวเดิมที่ติดมากับรถ อันนี้อาถอดคืนลูกค้าไปนะคะ จะมีไฟตัว C นะคะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟวิ่งกลางวันค่ะ ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็จะเป็นตัวชุดครอบไฟหน้าค่ะที่เป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของสกู๊ปหน้าฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปตัวใหญ่นะคะ เป็นสกู๊ปทรงแรดค่ะ ตัวนี้จะเต็มฝากระโปรงเลยค่ะก็ได้ทำสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถตัดสีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางด้านข้างกันค่ะ ตัวซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้จะมีขนาด หก นิ้วค่ะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ จะมาพร้อมกับชุดหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider เลยค่ะ แม็กนะคะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ เป็นแม็กของ Oasis ค่ะ เป็นลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยาง Hankook เอ ที สอง ค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ หนึ่งหก ค่ะ ลายแม็กลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ มีลายให้เลือกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเห็นเป็นตัวชุดลายสติกเกอร์นะคะ ตัวลายสติกเกอร์อามีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สี่สิบ กว่าลายนะคะ ติดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบแก้มโลโก้ค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวครอบกระจกมองข้างค่ะ ที่เป็นสีดำด้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟิล์มกันนะคะ ฟิล์มนะคะ คันนี้ก็ติดฟิล์มของ American Auto Film ค่ะ บานหน้าจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอบคันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เป็นฟิล์มดำนะคะ ขนาดความหนาบางเปอร์เซ็นต์ของฟิล์มลูกค้าสามารถที่จะระบุได้นะคะ ว่าอยากได้ความเข้มที่ประมาณเท่าไหร่ และที่อาติดเพิ่มเติมให้ไปก็จะเป็นตัวคิ้วกันสาดนะคะ พร้อมกับตัวชุดราวหลังคาที่เป็นสีดำล้วนค่ะ ติดตัวเบ้ามือจับกันรอยให้ไปนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับตัวครอบมือจับนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนจากเล็บนะคะ ติดให้ทั้งสี่บานเลยค่ะ แล้วก็ติดเป็นตัวชุดครอบฝาถังน้ำมันให้ไปด้วยนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้อาติดชุด roll bar เหล็กของ Outlander ให้กับลูกค้าไปนะคะ ชุด roll bar ตัวนี้จะเป็นชุด roll bar ขายาวนะคะ กระบะ liner นะคะ ก็ติดตั้งเป็นของ Ford แท้นะคะ ที่อยู่ในท้ายกระบะนะคะ จะเป็นตัวชุดกันชนแผงทางด้านหน้าตัวเดิมที่ติดมากับรถ พร้อมกับตัวชุดกันชนหลังนะคะ ที่อาถอดคืนลูกค้าไปค่ะ ในส่วนทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้อาก็ใส่เป็นตัวชุดครอบไฟท้ายนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ ติดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นตัวเบ้ามือจับแบบปลายดาบที่เป็นสีดำด้านค่ะ มาพร้อมกับตัวครอบมือจับนะคะ ที่เป็นสีดำด้านค่ะ คันนี้อาก็ได้เปลี่ยนเป็นตัวชุดกันชนหลังเหล็กห่วงแดงให้กับลูกค้าไปนะคะ ตัวชุดกันชนหลังตัวนี้จะเป็นของ Outlander เหมือนกันค่ะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดเหมือนเดิมนะคะ เราถอดเซ็นเซอร์มาติดให้กับลูกค้าค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดยางอะไหล่ค่ะ ได้ทำการพ่นกันสนิมไปให้กับลูกค้าหนึ่งครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปดูในตัวส่วนของตัวภายในรถนะคะ ในส่วนของตัวภายในรถนะคะ ในรุ่น New Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินตะเข็บได้ด้วยด้ายสีเทาค่ะ คันนี้ก็ยังไม่ได้แกะถุงให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถเดี๋ยวก็จะแกะให้ค่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เดินด้ายด้วยด้ายสีเทาค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีน้ำหนักเบาค่ะ เวลาที่เราขับรถออกไปจะขึ้นอยู่กับตัวอัตราการเร่งนะคะ พวงมาลัยก็จะหน่วงให้ค่ะ กุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ แบบนี้ให้สองดอกค่ะ ในรุ่น New Ford Ranger ตัว XLT ของเรานะคะ จะมีไฟหน้าปรับออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟส่องหลังกระบะนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มพับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับระดับนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวพับเก็บออโต้ค่ะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ กระจกมองหลังค่ะ ตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ในรุ่น New Ford Ranger ตัว XLT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะคะ ที่มีมาเพิ่มเติมคือระบบป้องกันการพลิกคว่ำของรถนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า อาร์ โอ เอ็ม นะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ในรุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ หก สปีดนะคะ มีหน้าจอสัมผัสได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็นตัวซิงค์ใหม่ค่ะ ใช้คำสั่งเสียงเป็นภาษาไทยได้นะคะ รองรับโทรศัพท์ได้ทั้งตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เปิดฝากระโปรงทางด้านหน้านะคะ เมื่อลูกค้ากดขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็จะเปิดให้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในตัวส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของฝากระโปรงหน้าที่เราจะเปิดนะคะ เราจะต้องเลื่อนปุ่มสีเหลืองๆนี้นะคะ เห็นไหมคะอ่าเลื่อนตัวนี้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าไม่เลื่อนตัวนี้มันจะไม่ขึ้นนะคะ ในรุ่น Ford ของเราทุกรุ่นนะคะ จะมีโช้คอัพฝากระโปรงให้ทุกรุ่นเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตัวราคาเริ่มต้นยันตัวท็อปสุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์และอะไหล่ทุกอย่างที่มาจาก Ford นะคะ เรารับประกันให้ สาม ปีแสนกิโลเมตรนะคะยกเว้นแบตเตอรี่นะคะ เป็นแบตเตอรี่รับประกันให้แค่ปีเดียวนะคะ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่จริงๆ จากที่อาได้ ใช้มานะคะนะคะ เพราะอาก็ใช้ Ford มาอาใช้อยู่ประมาณ สอง ปี แปด เดือนนะคะ แบตเตอรี่อาถึงจะเปลี่ยน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าด้วยนะคะ แบตเตอรี่ของเราเป็นแบตเตอรี่แบบแห้งนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวโช้คนะคะ ในรุ่น XLT นะคะ จะมีแผ่นรองความร้อนให้นะคะ เครื่องยนต์เราจะอยู่ทางด้านในเลยนะคะ ในการเข้าเช็คระยะนะคะ ครั้งแรกของเราจะอยู่ที่ สิบสอง เดือนนะคะ หรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ เข้าศูนย์เช็คระยะครั้งแรก ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ อ่า สามพัน นะคะ ก็คือ หนึ่ง ปีหรือ สิบสอง เดือน หรือ หมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ เราเข้าครั้งเดียวประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ อันนี้เราฟรีค่าแรงช่างให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ห้า ครั้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งรวมๆภายนอกรอบคันกันอีกทีนึงนะคะ เป็นไงบ้างคะ ดูรายละเอียดชุดแต่งรอบคันกันไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง เก้า สอง สี่ สี่ นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะโทรก็สามารถยิงบาร์โค้ดหาอาได้เลยนะคะ ตรงหน้าจอฝั่งทางด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวของอาค่ะ แอดมาสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นการใช้เงินดาวน์กับอาได้เลยนะคะ คลิปนี้ถ้าโดนใจยังไงหรือดีไม่ดีหรือยังไงก็สามารถที่จะติชมกับอาได้เลยนะคะ ด้านล่างคลิปค่ะ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อาก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไออาร์ด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ